สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างเอ๋ทำได้ พบกันวันจันทร์นะครับ ช่วง บ่ายๆนะครับ ซึ่งวันนี้ช่างเอ๋ได้อัปเดตนะครับว่า อาการต่อระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่งเราสูบน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ จาก บริเวณบ่อปลาขึ้น บริเวณเนินเขานะครับ ซึ่งเป็นเนินเขา ถ้าเทียบกับความสูงนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเมตรก็น่าจะได้ครับ แต่ว่าเขาจะลาดเอียงขึ้นไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ซึ่งวันนี้ช่างเอ๋มาถ่ายทำให้ดูนะครับ ว่าต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุ สอง ปี สี่ เดือนนะครับ จากที่ทำคลิปที่ เอฟ ซี ช่างเอ๋ได้ ได้ดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนครับ ตัวนี้คือการ มีการแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นทุเรียน สอง ปี สี่ เดือนครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ ห้า เมตรน่าจะได้นะครับ ซึ่ง มีการแตกกิ่ง ก้านเยอะมากเลยนะครับสำหรับหลังจากการแต่งตกแต่งกิ่งแล้ว ซึ่ง วันนี้ช่างเอ๋มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า หลัก การทำให้ต้นทุเรียนสวยก็หนึ่งประการแรกก็คือระบบน้ำต้องดีนะครับเพื่อนๆระบบน้ำต้องสมบูรณ์นะครับ ซึ่งถ้าน้ำดีนะครับ โรคของต้นทุเรียนก็จะน้อยลงนะครับ หรือไม่ก็น้อยนะครับ ซึ่งเราไม่ ได้สังเกตก็ไม่รู้นะครับสำหรับโรคของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ต้นทุเรียนตัวนี้ก็ให้ระบบน้ำแต่ก่อนก็ เขาอยู่ใกล้น้ำนะครับ แล้วก็ให้น้ำทุกเกือบทุกวันนะครับ แต่ตอนนี้เราให้ระบบน้ำ ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นพลังงานที่ประหยัด และต้นทุนต่ำเลยครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์แค่หนึ่งแผงนะครับ ใช้ปั๊มชักแล้วก็มอเตอร์ universal นะครับ ซึ่งงบประมาณก็ถ้าไม่รวมท่อก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ถ้ารวมท่อก็ หมดท่อ PE สองร้อย เมตรไป สาม เส้นนะครับ สำหรับการต่อแบบ แขนงย่อยไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ท่อหกหุน ทั้งระบบเลยครับ ทั้งสายส่งและ สายย่อยให้ต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเพื่อนๆว่าให้ยังไงนะครับ นี่ครับนี่สุดท้ายตอนนี้น้ำจะหมดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ น้ำ ที่สูบขึ้นแท้งนะครับ ได้แค่สองร้อยลิตรครับ ซึ่งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยการตั้งเวลา timer น้ำก็เต็มแท้งพอดีนะครับ ซึ่งวันนี้ช่างเอ๋ทดลองแล้วปรากฏว่าทั้งร้อยสิบต้นของต้นต้นทุเรียนนะครับ สามารถ ใช้ระบบ น้ำหยดหรือว่าให้น้ำทุเรียนได้ทุกต้นเลยนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำเนี่ย ด้านล่างก็จะเยอะกว่าด้านบนครับ เพราะว่า ด้านบน pressure จะไม่เยอะนะครับแรงดันจะไม่เยอะด้านล่างก็เขาอาศัยแรงกด แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับทำให้แรงดันน้ำ ซึ่งจะแรงกว่าด้านบนพอสมควรครับ ซึ่งปริมาณน้ำจากถังนะครับประมาณเขาหมดประมาณ หนึ่งร้อยลิตรนะครับด้านบนก็มีการไหลเอื่อยลง ส่วนด้านล่างก็ไหลแรงเป็นปกตินะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะให้ปริมาณน้ำ ได้ปริมาณที่เยอะกว่าด้านบนนะครับซึ่งวิธีการแก้แล้วก็เราก็แยกซ้ายขวานะครับ ถ้าไม่ซีเรียสแล้วก็จ่ายตรงเลยก็ได้ครับคือไม่มันไม่ต่างเท่าไหร่นะครับปริมาณน้ำนะครับ ซึ่งได้ผลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้น้ำน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่างเอจะพามาดูว่า ต้นกำเนิดการสูบน้ำ มีอะไรบ้างนะครับให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ สวนทุเรียนนะครับให้น้ำสวนทุเรียน ซึ่งงบประมาณก็ถูก อย่างที่ช่างเอพูด หรือไม่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตามช่างเอเลยนะครับ ครับผม ก็มาถึง แหล่งพลังงานนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์แค่หนึ่งแผงครับขนาดสามร้อยเก้าสิบวัตต์ที่ช่างเอเสนอคลิปไว้ให้ดูหลายรอบแล้วนะครับโดยใช้ ปั๊มชัก แล้วก็ มอเตอร์ universal นะครับ แล้วก็ใช้หลักการดูด เสริมแรงด้วย แอร์แวร์นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ลดขนาดลง ท่อ PE หกหุนครับ ขึ้นไปบริเวณเนินเขานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างเอจะพามาดูว่า หนึ่งร้อยสิบต้น สามารถลดได้พร้อมกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามช่างเอมาดูอีกรอบครับ ครับผมนี่เป็นบริเวณที่ด้านล่างนะครับ ที่มีการให้น้ำด้วย ระบบ น้ำหยดนะครับซึ่ง ได้จาก แท้งน้ำพันลิตรนะครับจากด้านบนนะครับด้วยท่อ PE หกหุนทั้งระบบเลยครับแรงดันน้ำด้านล่างนี่สมบูรณ์มากนะครับตอนนี้ก็ยังไหลอยู่เอื่อยอยู่ครับ ซึ่งด้านบน น้ำคงจะจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าหมดไปสองร้อยลิตรแล้วนะครับ ต่อวันครับใช้สองร้อยลิตรต่อวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะครับ เป็นแนวไปประมาณแถวละ สิบต้นนะครับซึ่งท่อ PE ก็ต่อไปทุกต้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นท่อส่งนะครับสำหรับขึ้นบริเวณเนินเขานะครับซึ่งมีถังพันลิตรครับที่ช่างเอเสนอให้ดูนะครับเดี๋ยวช่างเอพาไปดูครับ ครับตัวนี้ก็เป็น ต้นมังคุดนะครับมังคุดประมาณเจ็ดต้นนะครับซึ่งใช้ระบบน้ำหยดเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็น้ำน่าจะหมดแล้วนะครับซึ่งความชุ่มชื้นเดี๋ยวช่างเอจะเขี่ยให้ดูนะครับว่า ขนาดไหน เห็นไหมครับ นี่ ความชุ่มชื้นดีมากเลยนะครับ รับประกันว่าต้น มังคุดต้นนี้สวยวันสวยคืนแน่นอนนะครับด้วยระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่ง ต้นทุนก็ต่ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะก้างปลานะครับ อาจจะซอยย่อยไปเป็นแขนงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็น ลองกองนะครับเพื่อนลองกอง ด้วยระบบน้ำหยด นะครับสังเกตดูแต่ละต้นนะครับปริมาณน้ำ เขาจะได้ความชุ่มชื้น ไม่หนีกันนะครับ เห็นไหมครับ ปริมาณน้ำก็จะให้ความชุ่มชื้นทุกต้นนะครับสำหรับบริเวณเนินเขานะครับ ซึ่งแถวจังหวัดเลยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเลยแห่งทะเลภูเขานะครับ ซึ่งเราต้องการอาศัยปริมาณน้ำนะครับเพื่อจะทำการเกษตรใน บริเวณสวนที่มีต้นทุนถูกนะครับโดยใช้โซลาร์เซลล์ เหมือนของช่างเอนะครับงบประมาณถ้ารวมท่อนะครับ ช่างเอบอกว่าไม่เกิน เจ็ดถึงแปดพัน นะครับสำหรับ ระบบน้ำของช่างเอนะครับจริงๆแล้วเป็นระบบออโต้นะครับเดี๋ยวช่างเอจะเสนอคลิปให้วิธีการต่อให้ดูนะครับว่าต่อยังไงครับ ครับผมนี่คือต้นทุเรียนที่บริเวณ กึ่งกลางระหว่างสายส่งกับ แทงน้ำนะครับ ครับแรงดันน้ำอาจจะสังเกตดูว่าบริเวณรอบข้างนี่เปียกหมดนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำนี่ จากบริเวณตรงกลางนะครับถือว่าน้ำเขาจะได้แรงดันที่เยอะกว่าบริเวณด้านบนนะครับซึ่งมีวิธีการแก้ง่ายก็คือเราสลับ จะเป็นลักษณะช่างเอจะแบ่งเป็นซ้ายขวานะครับ ท่อน้ำนะครับเราก็ สลับกันให้ก็ได้นะครับให้ด้านซ้ายให้ด้านขวาครับอย่างละร้อยลิตร แต่จริงๆแล้วเราไม่ซีเรียสหรอกครับจ่ายพร้อมกันเลยครับ ซึ่งด้านล่างอาจจะได้เยอะกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับผมนี่ก็คือ ช่างเอจะแบ่งกึ่งกลางอย่างนี้นะครับเดินท่อน้ำ PE นะครับสังเกตดูขึ้นแท้งอยู่ไกลๆนะครับช่างเอแบ่งเป็นซ้ายขวานะครับการให้น้ำก็คือ เราแบ่งแยกกันซ้ายกับขวานะครับ คือตอนนี้ช่างเอทดลองว่า จ่ายพร้อมกันเป็นยังไง คือก็ได้ผลประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ด้านบนก็ ถ้าน้ำหมดไปประมาณร้อยลิตร ก็แรงดันน้ำก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าถังเราเก็บได้ประมาณ พันลิตรนะครับ ซึ่งพันลิตรถึง ประมาณห้าร้อยลิตรครับครึ่งหนึ่งนะครับก็น้ำก็ยังจ่ายโอเคนะครับ หลังจากถังครึ่งถังไปแล้วนะครับคือประมาณห้าร้อยลิตรด้านบนก็จะได้ปริมาณน้ำที่น้อยลงนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นทุเรียนซีก ที่จ่ายฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายที่ช่างเอแบ่งแยกนะครับจะเป็นทุเรียนอายุหนึ่งปีนะครับตอนนี้เป็นโรค ใบไหม้นะครับแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วครับด้วยการพ่นปุ๋ย ปู ชีหมักนะครับสูตรชีหมักหมักไว้หนึ่งเดือนนะครับผสมน้ำห้าสิบต่อห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้ต้นทุเรียนก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับจากใบโรคใบไหม้นะครับ ตอนนี้ฟื้นมาเขียวเริ่มเขียวเป็นปกตินะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ สูตรช่างเอ๋ทำได้ ครับผมตัวนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับฝั่งซ้ายที่ฉีด น้ำระบบน้ำหยดบนภูเขานะครับซึ่งต้นนี้ก็เป็นโรคใบไหม้ครับตอนนี้ก็ฟื้นนะครับ ด้วยปุ๋ยที่ช่างเอ๋พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็วิธีการปลูกที่ ไม่เหมือนใครนะครับโดยการปลูกหญ้าใต้ต้น ทุเรียนนะครับซึ่งเขาจะให้ความชุ่มชื้นที่ดีนะครับ สังเกตดูว่าบริเวณที่ เป็นโคนต้นนะครับเขาจะมี ความความชุ่มชื้นนะครับสังเกตดูจะมี เห็นรอยด่างระหว่าง ที่ไม่มีหญ้านะครับกับที่มีหญ้านะครับ ความชุ่มชื้นก็จะดีแล้วก็ฝนตกตามฤดูกาลเขาก็จะกักเก็บ ปุ๋ยที่มาจากบนเขานะครับ บนเขาลูกนั้นนะครับ ปุ๋ยส่วนหนึ่งเขาก็จะเก็บอยู่อยู่ที่บริเวณรากของหญ้านะครับซึ่งเป็นอาหารของทุเรียนชั้นดีเลยนะครับมันเราไม่ต้องเสียเงิน ครับสำหรับการทำ ปลูกหญ้าใต้ต้นทุเรียนนะครับโอกาสรอดก็สูงนะครับ เพื่อนๆแล้วมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ช่างเอ๋ปลูก โดยไม่ต้อง ไปตัดหญ้านะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่คือต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับเราอาศัยหญ้าเนี่ย ในการปกคลุมต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้มีอายุหนึ่งเดือนครับมีการแตก ยอดออกมาแล้วครับเริ่มมีการแตกยอดออกมาแล้วครับระบบรากเริ่มเดินแล้วครับด้วยมีการ มีหญ้าคุมโดยธรรมชาตินะครับตัวนี้ไม่ได้ปลูกนะครับขึ้นเองหญ้านะครับแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าฤดูฝนก็ไม่เหมือนฤดูฝนแล้วณเวลานี้นะครับ ครับสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับซึ่งห่างจากบริเวณแท้งน้ำพันลิตรนะครับ ประมาณสี่สิบเมตรครับระดับ น้ำที่ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ มีความชุ่มชื้น สูงพอสมควรนะครับดูดูลักษณะการ ฉีดของน้ำนะครับซึ่งเป็นท่อ PE นะครับหกหุ่นเห็นไหมครับเดี๋ยวช่างเอจะเขี่ยดินให้ดูว่าระบบน้ำหยด ทุเรียนด้านบน ซึ่งแรงดันน้ำจะต่ำกว่าด้านล่างครับเราจะเปียกแค่ไหนนะครับดูครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดินร่วนซุยเลยนะครับเพราะว่า แรงดันน้ำ ปริมาณน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ การให้ระบบน้ำหยด ปล่อยให้ไหลลงจากแท้งน้ำด้านบนนะครับซึ่งไม่ต้องใช้พลังงาน สูบแรงดันสูงๆนะครับซึ่งเราสูบแค่ขึ้นแท้งมา ให้เต็มแล้วเราก็เปิดวาล์วนะครับ คือต่อไปช่างเอกก็จะใช้โซลินอยด์นะครับวาล์วนะครับสำหรับเปิดฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับซึ่งเราไม่ต้องควบคุมเองนะครับ ครับ อันนี้คือบริเวณส่วนด้านบนนะครับห่างยี่สิบเมตรนะครับ สังเกตดูปริมาณน้ำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าโอ้ด้านบนน้ำ จะไม่ได้ทั่วถึงนะครับซึ่งช่างเอบอกเลยว่า น้ำปริมาณน้ำด้านบนนะครับตอนที่ น้ำเขาเก็บได้พันลิตรนะครับเขาจะให้ปริมาณน้ำค่อนข้างจะสูงนะครับในการปล่อยน้ำช่วงแรกๆนะครับ นะครับสังเกตดูความชุ่มชื้นบริเวณที่ มีน้ำระบบน้ำหยดนะครับซึ่งตากจากด้านข้างนะครับจะแห้งแล้งด้านนี้จะชุ่มชื้นนะครับ คือเหมือนเดิมครับปลูกหญ้าไว้ ต้นหนึ่งเพื่อให้กระจายรากคุมนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นใน เวลาฝนไม่ตกนะครับเพื่อนๆ ครับผมนี่คือบริเวณถังพันลิตรนะครับ ที่เราสูบน้ำจากข้างล่างโดยใช้ปั๊ม Universal นะครับกับมอเตอร์ มอเตอร์ Universal กับปั๊มชักนะครับเพื่อนๆขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ โดยเรายิง ท่อประมาณหกหุ่นนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับประมาณความจุถังตัวนี้ก็ประมาณพันลิตรนะครับ ซึ่งจะมีวาล์ว เปิดน้ำนะครับซึ่งตัวนี้เรา ดี ไอ วาย นะครับโดยใช้ข้อต่อ แล้วก็ติดกาวเอานะครับ สังเกตดูท่อส่งเขาจะมีสองชุดนะครับชุดหนึ่งมาด้านซ้ายนะครับและด้านขวา ซึ่งอนาคตก็ตัวนี้ก็จะเป็นโซลินอยด์นะครับ หรือหรือถ้าเป็นระบบเมนวลเราก็ใช้ วาล์วนะครับขนาดหกหุ่นนะครับเพื่อนๆแบ่งจ่ายครับถ้าจะให้ปริมาณน้ำ เท่ากันทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็แบ่งจ่าย สับการทำงานนะครับอย่างละ ร้อยลิตร ถือว่า อย่างละห้าร้อยลิตรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถังพันลิตรนะครับ ปริมาณน้ำก็จะโอเคครับแต่ว่าช่างเอบอกว่า ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่า มันจะห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับแรงดันน้ำด้านบนด้านล่างนะครับ ครับนี่ช่างเอมารีวิวให้เพื่อนๆดูหลังจากเมื่อวานนี่ แล้วเราต่อได้ซีกเดียวนะครับ นี่ครับถังพันลิตรนะครับ ราคาอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อยบาทนะครับณเวลานี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แท้งใหญ่ๆนะครับซึ่งปริมาณน้ำเยอะๆจริงๆเราใช้วันละ แค่พันลิตรก็พอแล้วครับสำหรับน้ำ เลี้ยงต้นทุเรียนนะครับซึ่งถ้าให้ทุกวันทุกวันนะครับทุเรียนก็จะมีการ แตกยอดแตกใบที่ดีนะครับ ถ้าน้ำระบบน้ำแล้งนะครับทุเรียนอาจจะเป็นโรคต่างๆได้นะครับเพราะว่า ความสมบูรณ์ของแร่ธาตุความสมบูรณ์ของ อาหารก็จะไม่ดีเท่ามีความชุ่มชื้นนะครับเพื่อนๆยังไง คลิปช่างเอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอทำได้นะครับเพื่อเสนอคลิปให้เพื่อนๆที่ชอบ งานเกษตรสำหรับ ต้นทุเรียนนะครับให้น้ำต้นทุเรียนนะครับ ฝากติดตามช่างเอทำได้นะครับสวัสดีครับ